ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Dojo ในวันนี้เราจะแนะนำเบื้องต้นนะครับ ในการ draft และ seal ให้กับทุกคนสำหรับ Magic the Gathering ชุด Murder at Karlov Manor หากเราพร้อมกันแล้วมาร่วมกันสืบคดีฆาตกรรมนี้ไปด้วยกันเลยครับ เริ่มจาก mechanic ของชุดนี้กันก่อนเลย โดยชุดนี้ก็จะมี mechanic ทั้งเก่าและใหม่มาถึง 5 อย่าง โดยเริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับ Disguise การ์ดในชุดนี้นะครับจะมี creature ที่เราซ่อนตัวได้ด้วยความสามารถ Disguise โดยการร่ายการ์ดใบนั้นที่มีความสามารถ Disguise ลงมาในสนามแบบคว่ำโดยค่าร่าย 3 ขณะที่การ์ดนั้นคว่ำอยู่มันจะกลายเป็น A Mysterious Creature ที่มีพลัง 2-2 และความสามารถคือ Ward 2 นะครับ โดยเราสามารถหงายการ์ดที่คว่ำได้โดยการจ่ายค่า cost ที่บอกไว้บนการ์ด เช่นการ์ดใบนี้ครับ Allied Assailant ที่มีค่า cost ในการหงายอยู่ที่ 6 เราเมื่อจ่ายค่า cost แล้วเจ้า Allied Assailant เนี่ยก็จะหงายขึ้นมา แล้วก็เลือกผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม 1 คนให้เสียเลือด 3 จากนั้นเราจะได้เลือด 3 เราสามารถหงายการ์ดที่คว่ำอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ที่เรามี priority เช่น ในขณะที่ creature นี้ต่อสู้ หรือเมื่อฝ่ายตรงข้ามร่ายการ์ดเป็นต้น โดยการหงาย Disguise ขึ้นมานั้นนับเป็น action พิเศษ ไม่มี stack เกิดขึ้นเหมือนกับการลง land เลย แปลว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่สามารถขัดขวางการหงายของการ์ดเหล่านี้ได้ ไปต่อที่เคสหรือคดีนั่นเอง เป็น enchantment แบบใหม่นะครับที่มาในชุดนี้ การ์ดประเภทนี้นะครับจะแบ่งความสามารถออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะอยู่บนสุด เกิดขึ้นหรือแสดงผลทันทีเมื่ออยู่บนสนาม ตัวอย่างเช่น Case of the Pilfered Proof ที่บอกว่าเมื่อนักสืบของเราเข้าสนามมาหรือเมื่อหงายการ์ดขึ้นมาให้วางเม็ด+1/+1บนตัวนักสืบนั้น ส่วนที่2นะครับจะเป็นวิธีการในการไขคดีนี้ใบนี้นะครับจะบอกว่าให้เรามีนักสืบอยู่บนสนาม 3 ตัวขึ้นไป โดยการไขคดีนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้น end phase ของเรา และเมื่อเราไขคดีได้แล้ว ในส่วนที่ 3 ก็สามารถจะใช้งานได้ โดยใบนี้นะครับก็จะบอกว่าเมื่อจะเกิดโทเค็นอะไรก็ตามบนสนามเราให้เกิดมาพร้อมกับ token clue ด้วย Investigate เป็น keyword เก่าที่ถูกนำกลับมาในชุดนี้ มันคือการสร้าง token clue ออกมานั่นเอง Suspect เป็น keyword ที่จะเพิ่มความสามารถ 2 อย่างให้กับ creature บนสนาม 1 ตัว อันแรกนะครับก็คือ Menace creature ที่จะบล็อก creature Menace เนี่ยครับต้องใช้ถึง 2 ตัวด้วยกันถึงจะบล็อกได้ และอย่างที่ 2 คือไม่สามารถใช้ creature ตัวนี้นะครับไปบล็อกการโจมตีได้ ก็สามารถพลิกแพลงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในขาบุกหรือว่าขาที่เราจะต้องการมาเป็นขารับก็ตาม อย่างสุดท้ายนะครับ เป็น collect evidence หรือการเก็บหลักฐาน เป็นความสามารถที่เขียนระบุตัวเลขไว้ต่อหลัง โดยเราสามารถเอาการ์ดในหลุมของเรากี่ใบก็ได้ ออกนอกเกมให้ได้ค่าร่ายรวมกันเท่ากับตัวเลขตัวนั้น ตัวอย่างเช่น Sample Collector บอกว่าเมื่อเจ้าตัวนี้โจมตี เราสามารถ collect evidence 3 เราก็เอาการ์ดในหลุมของเราออกนอกเกม ให้ค่าร่ายรวมกันได้ 3 นะครับ ขึ้นไป จากนั้นวางเม็ด+1/+1ให้กับ creature ของเรา 1 ตัว เมื่อถึงหัวข้อต่อไปนะครับ คือ Archetype ในชุดนี้ โดยชุดนี้นะครับก็จะแบ่ง Archetype เป็นคู่สีต่างๆ ตาม guild ใน plane Ravnica ที่เป็น plane ในการดำเนินเรื่องนี้นะครับผม มาเริ่มที่คู่สีแรกอย่างขาวฟ้านะครับ จะมาในธีมของเหล่า Detective หรือก็คือเหล่านักสืบทั้งหลายนั่นเอง โดยการ์ดสองสีนี้ครับ จะเอื้อมาในเผ่าของนักสืบมากมายเลย โดยส่วนใหญ่ความสามารถจะเกิดเพิ่มเติมหรือเมื่อเราจั่วการ์ดใบที่2ของ turn มันก็จะไปพึ่งความสามารถต่างๆที่มีอยู่ในเผ่านี้อยู่แล้ว หรือไปพึ่ง Clue Token ก็ได้ มาดูอย่าง Private Eye ที่เพิ่มพลังให้กับนักสืบตัวอื่นๆของเราบนสนาม และเมื่อเราจั่วการ์ดเป็นใบที่2ของ turn เลือกนักสืบ1ตัวของเรา ใน turn นี้ตัวนั้นจะไม่โดนบล็อกนะครับผม หรือเจ้า Projector Inspector ที่บอกว่า ตัวมันหรือนักสืบตัวอื่นเข้าสนาม และเมื่อนักสืบหงายหน้าขึ้นมา เราจะได้จั่วการ์ด1ใบและทิ้ง1ใบ ก็จะสามารถทำให้ความสามารถที่บอกว่าเมื่อจั่วการ์ดเป็นใบที่2ติดได้อย่างง่ายดาย ส่วนเจ้า Case of the Pilfered Proof ก็ได้ตามอธิบายไปแล้วในช่วงของ Mechanics Case นะครับผม เหมาะสมกับ deck นี้อย่างมากนะฮะ สีฟ้าดำ Clue Control จะเน้นไปการเล่นที่เกี่ยวกับ Clue Token นะครับ เพื่อ Control ฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก จะมีใบ gain Control อย่าง Course to Kill ที่ยึด creature ของฝ่ายตรงข้ามมาได้นะครับ โดยจะเปลี่ยนให้กลายเป็น creature ที่มีพลัง 1/1 และก็มี Assassin และ Death Touch ด้วยนะครับ หรือ Undercity Eliminator ที่เมื่อเข้าสนามมาเราสามารถ sac Artifact หรือ creature บนสนามของเราได้ ทำให้เรา exile creature ฝ่ายตรงข้ามได้1ตัว เราจะบุกยังไงล่ะ เราก็สามารถบุกได้ด้วย Curious Cadaver ที่มี Flying ในการบุกอยู่แล้ว และตัวมันนะครับ ถึงแม้ว่าจะตายไปอยู่ในหลุมนะครับ เราสามารถนำมันกลับขึ้นมาได้ เมื่อเรามีการ sac Clue Token เกิดขึ้นนะครับ สีต่อไป สีแดงดำ Aggro Suspect นะครับ Aggro Suspect เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการตีและบล็อกที่ยากมากนะครับ โดยสามารถแปรผันตามสถานการณ์ตอนนั้นได้เลย ว่าเราจะเลือกใช้ใส่ฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามก็ได้ เพื่อให้เกิดผลสูงสุดมาที่สุดนะครับผม อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตัวการ์ดด้วยนะครับ ว่าจะให้ Suspect ใส่ฝ่ายเราหรือ Suspect อะไรก็ได้ อีกทีหนึ่ง ใบแรกนะครับ <coughs> Runeblade Juggler นอกจากจะลงมา Suspect Creature ของเราตัวหนึ่งแล้ว ยังสามารถ Sack Creature ที่ Suspect นะครับหนึ่งตัวของเรา เพื่อ-5 -5 ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย Frantic Scapegoat หรือเจ้าแพะคลั่งตัวนี้ มีค่าร่ายแค่หนึ่งมาพร้อมกับความสามารถ Haste ลงมา Suspect ตัวเองทำให้มันบุกลุยในช่วงต้นเกมได้อย่างรวดเร็วมากๆ Clandestine Meddler ที่เมื่อ Creature หนึ่งตัวขึ้นไปของเราสั่งโจมตีนะครับ แล้วมี Suspect เนี่ย เราสามารถ Surveil top กองของเราได้ด้วย สีแดงเขียว Big Disguise นะครับ จะเป็นการเล่นกับ Disguise ที่แรง ความสามารถแรงนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าความสามารถแรง ค่าหงายก็จะยิ่งสูงมาก แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีเจ้า Teen Street Gossip นี่ นักกระซิบ เอ้ย ไม่ใช่นักขี้เมานะครับผม ที่สามารถสร้าง mana ให้เราได้ในการหงายนะครับผม โดยตัวมันเนี่ยครับมี Vigilance ทำให้เราตีไป แล้วก็ยังสามารถเอามันมา tap จ่าย mana เพื่อหงายการ์ดได้ด้วย Borak Clan Basher เจ้าตัวนี้นะครับร่าย6ร่ายสูงมาก แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถ disguise มันใน turn ต้นๆได้อยู่แล้ว และเราค่อยมาหงายตอนที่เรามี 5 mana แล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ารุนแรงมากนะครับผม พลัง 3-2 แต่มี Double Strike และ Trample ใครที่เผลอไม่บล็อกนะครับ มีสิทธิ์หลับได้เลยนะฮะ Hustle Bustle นะครับ ใบนี้นะครับเราสนข้าม Bustle แล้วกันนะครับ มันเป็นใบที่เพิ่มพลังให้กับ creature บนสนามของเราทุกตัว เพิ่มมา 2 นะครับ จากนั้น Trample แล้วเรายังสามารถหงาย creature ของเราบนสนามได้อีก 1 ตัวด้วย ถือว่าเป็นใบปิดเกมที่แรงเอาเรื่องเลยนะครับผม สีเขียวขาว Go Wide Disguise นะครับ จะเป็นการเล่นความสามารถ Disguise ที่แจกผลเมื่อบอร์ดเรามี creature เยอะนะครับ ยิ่ง creature เยอะยิ่งเก่งนะครับ Sumara Sentry นะครับ เป็นตัวเปิดเกมที่ดี มันมีความสามารถที่บอกว่าเมื่อมีการหงายหน้าการ์ดของเราขึ้นนะครับ ให้วางเม็ด+1/+1ใส่ตัวมัน โดยตัวมันนะครับ ก็จะตัวใหญ่ไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เวลามีการหงายขึ้น Greenbelt Radical นะครับ ตัวนี้ครับเมื่อหงายขึ้นมาให้วางเม็ด+1/+1ใส่ creature ของเราทุกตัว แล้วก็แจก Trample จนจบ turn ด้วย Crowd Control Warden ที่เมื่อหงายขึ้นมาให้วางเม็ด+1/+1ใส่ตัวเอง ตามจำนวน creature บนสนามเรา ก็จะยิ่ง creature เยอะเท่าไหร่ deck นี้ก็จะยิ่งเก่งเท่านั้นนะครับ ครึ่งทางและมาที่สีขาวดำ Small Disguise จะเป็นการเล่นกับ creature ที่มีพลัง 2 ลงไปนะครับ โดยมันจะได้ benefit ดีๆ มากมายเลยนะครับ อย่าง Neighborhood Guardian น้องม้ายูนิคอร์นของเรา ที่เมื่อ creature พลัง 2 หรือต่ำกว่าเข้าสนาม จะสามารถบวกพลังให้กับ creature บนสนามเราได้บวก1บวก1จนจบ turn Wish Drinker Vampire นะครับ ที่เมื่อเรามี creature พลัง 2 หรือต่ำกว่าเข้าสนาม จะทำการ ping life นะครับ ก็คือจะยิง 1 ใส่ฝ่ายตรงข้าม และเราก็จะ gain 1 life แถมท้ายเกมนะครับ ยังมีจ่าย 7 mana เพื่อแจก Death Touch Life Link ให้กับ creature ของเราที่มีพลัง 2 หรือต่ำกว่าทุกตัวอีกด้วย Slimy Dualist นะครับ น้องปลิงนะครับ ที่จะมาช่วยเราบุกในการเพิ่มพลังให้กับบวกให้ 1-0 สำหรับ creature ที่มีพลัง 2 หรือต่ำกว่า 1 ตัว จากนั้นแจก Death Touch ให้ด้วย สีฟ้าแดง Artifact Sacrifice นะครับผม คู่นี้นะครับจะเล่นกับ Artifact และการ์ดที่สามารถ sac Artifact และเกิดความสามารถเพิ่มเติมนะครับ รวมถึงไปเล่นกับ Clue Token ที่สามารถสร้าง Artifact มาให้เรา sac ได้ทุก turn ด้วย ใบแรกครับ Gleaming Gear Dragon สามารถตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่มีการ sac Artifact เกิดขึ้น Detective Satyr ที่สามารถ sac Artifact Thopter ไม่ใช่ sac สิ สร้าง Artifact Thopter ให้เรามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เจ้ากุ้ยจนมุมอย่าง Corner Crook เมื่อเข้าสนามมาจะ Sacrifice Artifact 1ใบ จากนั้นจะยิงอะไรก็ได้3 damage ไม่ว่าจะเป็น Creature Planeswalker หรือเลือดฝ่ายตรงข้ามก็ตาม สีดำเขียว Grave Break นะครับ จะเล่นกับการ์ดที่มีการออกจากหลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Exile ออกหรือนำกลับขึ้นมาจากหลุมก็ได้ จะมี 2 ใบหลักๆนะครับ ที่เป็น key เลยนะครับ ใบแรกนะครับ คือ Obsidian Roost ที่บอกว่าเมื่อ creature ออกจากหลุมของเรานะครับ ให้สร้าง 01 Plant Token จากนั้นวางเม็ดบวก1บวก1ใส่ Plant ของเราทุกตัว นอกจากนั้น token creature ของเรายังมีความสามารถในการ tap สร้าง mana ได้อีกด้วย ใบต่อมาครับ คือ Chalk Outline นะครับ ที่บอกว่าเมื่อ creature ของเราออกจากหลุมให้สร้าง Detective 22 นะครับผม Investigate เพื่อสร้าง clue มาอีกด้วย Leering Onlooker นะครับ ต้นเกมนะครับก็คือเป็น Flying ออกมาตีนะครับ แล้วก็เมื่อมันตายไปนะครับ ก็มีความสามารถในหลุมนะครับ ที่ Exile มันออกสร้างค้างคาวมานอนได้ 2 ตัวนะฮะแดงขาว Battalion ครับ เป็นคู่สี Aggro อีกหนึ่งคู่นะครับ ที่จะเล่นกับการที่ creature 3ตัวขึ้นไปโจมตีพร้อมกัน แล้วก็จะมีความสามารถเกิดขึ้น ใบแรกครับ Dog Walker ที่หงายมาแล้วนะครับ จะสร้างหมา 1-1 มานอน 2 ตัว รวมกับตัวมันแล้วนะครับ ก็จะมี creature 3ตัวพอดี skill ติดแน่นอนครับ Meddling Youth มี Haste นะครับผม และเมื่อ creature 3ตัวขึ้นไปโจมตีพร้อมกัน ก็ Investigate ออกมานะครับ จะได้ clue มา sac เพื่อจั่วเติมมือครับ Karlov Watchdog ครับ ใบนี้นะครับจะห้ามฝ่ายตรงข้ามไม่ให้หงายการ์ดใน turn ของเรา และเมื่อ creature ของเราที่มี 3 ตัวตีขึ้นไป 3 ตัวขึ้นไปโจมตีนะครับ ทุกตัวของเราก็จะบวก1บวก1จนจบ turn โหดมากนะครับใบนี้ และคู่สีสุดท้ายนะครับ เขียวฟ้า Collect Evidence คู่สีนี้นะครับจะเล่นกับการโม่หลุมตัวเอง จากนั้นค่อยเล่นการ์ดที่ Collect Evidence เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ใบแรกนะครับที่จะช่วยในการโม่ deck ของเรานะครับ ก็คือ Aftermath Analyze นะครับ ที่ลงมาโม่กอง 3 ใบ จากนั้นนะครับ เรายังมีการเอา land ทั้งหมดในหลุมของเรากลับขึ้นสนามได้ด้วยด้วยการ sac ตัวมันจ่าย4 mana นะครับผม Evidence Examiner ที่สามารถ collect evidence ได้ทุกครั้งที่เริ่ม combat ของเรา จากนั้นยังสร้าง Clue Token ทุกครั้งที่เรา collect evidence ด้วย Surveillance Monitor ที่สร้าง Thopter ให้เรานะครับ ทุกครั้งที่เรา collect evidence เอาละครับ ก็จบไปนะครับกับ Draft Sealed Guide ของชุดนี้ ทุกท่านนะครับที่สนใจอยากลองเล่น Sealed Pre-Release นะครับ ก็ทางร้านนะฮะมีจัดในวันเสาร์ที่ไม่ใช่วันเสาร์วันศุกร์ที่2นะครับ เวลา2ทุ่มนะฮะ1รอบ วันเสาร์ที่3เวลา4โมงกับ1ทุ่มนะครับ เป็นรอบที่2กับรอบที่3และวันอาทิตย์ มีรอบที่4คือบ่ายโมงและรอบที่5คือ4โมงเย็นนะครับผม ส่วน draft นะครับก็จะมีวันศุกร์ถัดไปนะครับผมเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามหน้าเพจ Facebook ของเราได้ จะได้ทราบข่าวสารจากทางเรา Magic Dojo นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดติดตาม หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ